สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้นะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับแล้วก็ต้องเหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ได้ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่เนี่ยมาจากลีกในยุโรปทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันในเวลา5ทุ่มตรงนะครับไปดูอาร์ฮุสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมิทิลันนะครับเป็นเกมเปิดฤดูกาลนะครับของลีกลีกาเดนมาร์กนะครับ โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นมิเทลันเอาชนะ 2-1 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับอาร์ฮุสเนี่ยชนะ 3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะลูตันทาวมา 2-1 ครับส่วนทางลูตันในจากอังกฤษเป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะส่วนทางมิเทลันเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเหมือนกันแพ้สตรมกราสมา 3-1 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อาร์ฮุสตรงกลางวันนี้จะมีทางปาทริกมอร์เทนเซนนะครับปั้นเกมนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโทเบียสเบคครับส่วนทาง มิเทลันตรงกลางโอลิเวอร์โซเรนเซนนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอดัมบุกซ่าครับก็ต้องบอกว่าอาร์ฮุสเนี่ยอุ่นเครื่องค่อนข้างดีแต่ว่าคงจะวัดผลอะไรไม่ค่อยได้นะครับพอมองไปที่ head to head ในการเจอกับมิเทลัน3เกมหลังเนี่ยแพ้หมดเลยครับส่วนทางมิเทลันเนี่ย ระดับแชมป์เก่านะครับ อุ่นเครื่องอาจจะดูฝืดๆไปหน่อยแต่ว่าพวกเขามีมาตรฐานที่ดีกว่าชัดเจนนะฮะแล้ววันนี้เปิดฤดูกาลคงจะเน้นมาจริงแน่เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่ามิเทลัน แชมป์เก่าดีพอจะบุกมาชนะอาร์ฮุสได้เลยถึงบ้านในเกมเปิดฤดูกาล1-0ครับ คู่ที่2เราไปที่อีไลซิเลียนนอร์เวย์กันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูโบโดกริมครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางออตทีมอันดับ15นะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นโบโดกริมเอาชนะ 2-0 ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ โบโดกริมเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้ซานเดฟยอร์ดมาในเกมลีกแบบพลิกล็อกนะครับ 2-1 ครับส่วนทางออตไม่มีชนะเลยครับเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ฮัมคัมมา 2-1 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โบโดกริมตรงกลางวันนี้จะมีทางแพทริกเบิร์กนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโฮกุล เอฟเยนครับส่วนทางออตตรงกลางฟิลิปยอร์เกนเซนครับและหน้าเป้าจะเป็นทางฟาเนียลเทเวเด้ครับ ก็ต้องบอกว่าโบโดกริมเนี่ย <coughs> ขออภัยครับโบโดกริมเนี่ยแพ้เกมล่าสุดแต่ว่าวันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองน่าจะมีความตั้งใจสูงแน่ๆเพื่อจะแก้ตัวให้สำหรับแฟนๆครับส่วนทางออสเนี่ยแพ้สุดๆนะครับหาชัยชนะไม่เจอหาใจเจอยากนะครับแล้วก็เกมเยือนยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่ชนะใครมา5เกมติดๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้โบโดกริมมีแรงจูงใจค่อนข้างสูงเพื่อเรียกความมั่นใจให้แฟนๆอย่างที่บอกครับผมมองว่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะออส3-0ครับ คู่สุดท้ายเราไปที่สวีเดนออสเวนคานกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูซิริอุสครับทีมอันดับ9วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางจ่าฝูงมาโม่นะฮะโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเป็นมาโม่เอาชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ ซิริอุสเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะ GAIS มา3-1นะครับส่วนทางมาโม่ชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็แพ้มาบี้มา2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ซิริอุสตรงกลางจะมีทางมาคุสลินเบิร์กนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยูเซฟซานเลสครับส่วนทางมาโมตรงกลางเซบาสเตียนนานาซีครับเหมือนเดิมครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเอริกโบเทมตัวเก่งของพวกเขาก็ต้องบอกว่าซิริอุสช่วงหลังมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดีเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา4เกมติดครับส่วนทางมาโมเนี่ยจ่าฝูงเนี่ยจะเป็นทีมที่ประเภทเก่งแต่ในบ้านนะครับเวลาเกมนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเกมเยือน5เกมหลังชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ถ้ามาโม่เต็มที่ผมมองว่าจะแค่เฉือนแต่มองว่าวันนี้ซิริอุสจะสู้ได้ครับและจะยันได้2-2ครับ สุดท้ายของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กครับอาฮูสครับจะเปิดบ้านแพ้มิเทลัน 0-1 ครับคู่ที่2ที่ไลซิเลียนนอร์เวย์ครับโบโดกริมจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะออส 3-0 และคู่สุดท้ายครับที่สวีเดนออสเวนคานครับ ซิริอุสจะเปิดบ้านเสมอทางมาโม่2-2ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ